นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้ชาติสติคุมภาชาด รารตถะแห่งพระพุทธศาสนาข้อสำคัญที่ประจักษแจ้งทั่วกันอย่างหนึ่งก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่งในแผ่นดินมคตตซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปักธงชัยประกาศศาสนาไว้ก็ไม่พ้นจากความจริงข้อนี้ได้เมื่อสิ้นอำนาจพระเจ้าถิมพิสารพระเจ้าอาชาจะศัตรูผู้ทำปิดตุคาขึ้นครองมคตตามคำยุยงของพระเทวทัต ก็สร้างพุทธสถานใหม่ขึ้นที่ขยาศีสันแยกสงเป็นสองส่วนภิกษุบวชใหม่เกือบทั้งหมดกับเครื่องบริขารออกเดินตามหลังพระเทวทัตไปจำพรรษาณพระอารามใหม่นั้นมอบตัวเป็นสิทธิและปฏิบัติตามคำสอนที่พระเทวทัตบัญญัติขึ้นใหม่อย่างหลงผิดข้าวของเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวกทั้งหลายเราเก็บมาหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อไปอยู่ที่พระอารามแห่งใหม่ คงสะดวกสบายขึ้นเยอะนะพระพุทธเจ้าค่ะการต่อมาแม้ว่าพระอัครสา,าวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์คือพระสารีบุตรและพระโมกขลานะจะนำกลับมาได้ทั้งหมดแต่ปริศนาอันเป็นข้อวิพากษ์อยู่ไม่คลายเกี่ยวกับภิกษุสงฆ์ที่ไปใกล้ชิดเชื่อฟังพระเทวทัตก็คือยังจะมีพระธรรมวินัยและจิตธรรครบถ้วนเช่นเดิมอยู่หรือไม่ สมเด็จพระผู um right ้ม <tes> ีพระภาคเจ้าผ <tes> ู้ทรงมีบุกเพนิวาสานุสติญาณอย่างรู้ในสรรพชีวิตทุกภพชาติจึงทรงมีพระกรุณาที่คุณตรัสเล่าชาดกแสดงโทษของการคบหาคนผ่านขึ้นในสัตติคุมภะชาดกว่าการละครั้งหนึ่งยุคสมัยที่พระเจ้าปัญจาละครองประเทศอุตรปัญจาละ ยังมีนกแขกเต้าพี่น้องสองตัวถูกพายุกระโชกพัดออกไปไกลจากรังที่อาศัยนกแขกเต้าทั้งสองปลิวคว้างมาตามแรงลมและพัดแยกออกจากกันตั้งแต่บัดน,นั้นโอ้ยลมแรงลมพัดแรงเหลือเกินโอ้ยโอ้ยพี่พี่ท่านพ,พี่เราต้องจากกันเ้รลงนี้หเลยนี่นกตัวพี่ ถูกลมพัดร่วงหล่นในป่านเขียวขจีร่มเย็นทางทิศเหนือที่นี่เป็นสถานบอเพญธรรมของเหล่าฤาษีนกแขกเตา่าร่วงหล่นลงมาบนกองดอกไม้แท่นบูชาฮะเจ้านกน้อยโชคดีของเจ้านะเนี่ยที่ตกลงบนดอกไม้พอดีไม่งั้นเจ้าคงต้องบาดเจ็บแน่ๆมามามาเถิดเราจะดูแลเจ้าเอง พระฤาษีเก็บนกตัวนั้นเลี้ยงดูไว้ใกล้อาสมตั้งชื่อให้ว่าบุปผกะบุปผกะได้ฟังธรรมะและคำสอนซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีมีคุณต่อตนและผู้อื่นทุกวันจิตใจก็เยือกเย็นอยู่ในกระแสธรรมอันบาปก,กรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำแม้แต่การคิดร้ายต่อบุคคลอื่นกรรมนั้นก็จะทําให้เรามีจิตใจไม่สงบ ดำรงชีวิตด้วยจิตใจอันมนหมองดีนะท่านฤาษีที่ท่านสอนให้ผมกินแต่ผลไม้ไม่กินนอนเหมือนตัวอื่นๆไม่งั้นน่ะผมคงทำบาปทํากรรมกับเจ้านอนพวกนั้นส่วนนกแขกเต้าผู้เป็นน้องถูกกระแสะลมส่งมาตกในโรงเก็บอาวุธภายในรังโจนคราวดำผู้ดุร้ายอา้าวนกแขกเต้านี่นะมาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยดีนะที่ไม่ตกมาโดนคมหอกนะ่ะอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละข้าจะช่วยเลี้ยงแกก็ได้เพื่อจะมีประโยชน์มั่งนกแขกเต่าผู้น้องเติบโตขึ้นภายในชุมโจรได้รู้เห็นแต่การกระทําชั่วได้ยินแต่คำพูดไม่ดีตลอดมาก็จดจำเป็นนิสัยชื่อสติคุ้มพระก็แล้วกันเพราะข้าเจอแกในกองอาวุธนี่นะเหมาะกับแกเลยนะเนี่ยมาอยู่กับข้านะข้าจะสอนแกปล้นจี้ เจ้านกสติคุ้มพระต่อมาอีกไม่นานป่าไม้ชายแดนบริวเวณนี้ก็มีขบวนประพาสป่าล่ากวางของพระเจ้าปัญจาละผ่านมาพระราชาปัญจาละเสด็จมายังป่าใกล้รังโจรโดยเมื่อรู้พระองค์พระทรงตามรอยกวางมาอย่างสําราญพระไทยตามไปทางนั้นสิทหารเราว่าเจ้ากวางอ่ะต้องวิ่งหนีไปทางนั้นแน่ๆข้างหน้านั้นหรือพระเจ้าค่ะนั่นไงในป่าโป่งข้างหน้านั่นอ่ะมีหญ้าอ่อนอยู่ แสดงว่าต้องมีกวางให้ยิงแน่ๆทุกคนฟังนะหากแม้นว่าไล่ต้อนกวางจนมันหนีออกมาแล้วหากผู้ใดปล่อยให้กวางหนีออกไปทางตนเองได้เราจะลงโทษอย่างหนักเมื่อพระเจ้าปัญจาละตรจบก็มีกวางเจ้ากรรมวิ่งผ่านพระพักเหมือนจะลองดีเฮ้ยต้องกวางโถ่หนีไปทางนั้นซะได้ทหารรีบล้อมจับกวางตัวนั้นไว้หน่อยน่ ท้าทายเราใช่ไหมไม่หลอดแน่เจ้าก,กวางเอ๋ยด้วยคติยะมานะของราชาพระเจ้าปัญจาละก็ควบขับมา้าทรงตามไล่กวางนั้นไปอย่างเร็วจนข้าทหารทุกคนไม่มีใครเสด็จได้ทันเฮอเจ้าก,กวางตัวนี้วิ่งเร้วน่าดูอ่ะแต่จะหนีม้าเร็วของเราไม่ได้อย่างไรอย่างนี้มันต้องเจอกันหน่อยสักแล้วมีแต่ขุนศึกวัยชราเท่านั้นที่ขี่ม้าติดตามพระราชาจนพบ ทั้งสองตามรอยกวางขาวตัวนั้นจนเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่เห็นแม้เงากวางข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ทับพักที่นั่นก่อนเถิดพระเจ้าคา่ะดีเหมือนกันเราชักจะเหนื่อยละพระเจ้าปัญจาละประทับยังโคนไม้นั่งอยู่ไม่นานนักก็มีอาจพักอย่างสำราญได้เพราะรำคาญพระไทยกับเสียน,นกตัวหนึ่งโอโ้ท้องเฮ็ดร้อยรอมารดมารอดม,อดม,อดมเอามาเร็วเข้านะเอามาเอามาเร็วเอามาเร็ว ลำคาญจริงๆเสียงใครที่ไหนเนี่ยนกตัวนี้คือสัตติคุมพะซึ่งอาศัยอยู่กับโจรป่าพฤติกรรมต่างๆจึงเหมือนกับเหล่าโจปรปล้นปล้นปล้นมาเลยวันมาเลยฆ่ามันฆ่ามันให้หมดฆ่ามันสัตติคมภะบินดูลาาเราจนพอใจแล้วก็รีบกลับรังโจรเพื่อไปนำทางพักพวกมาปล้นทรัพย์แต่บังเอิญทุกคนออกไปปล้นชิงกันหมดคงเหลือเพียงพ่อครัวคนหนึ่งเท่านั้น เร็วเข้าเร็วเข้าร่นมันเร็วฆ่ามันเลยฆ่ามันที่หมดร่นมันเอะเจ้านกนี่มันบอกให้ไปป้นไข่ปะเนี่ยเห็นของดีเท่าลหรสิสัญชาตยานนกโจรจรนะเจ้านี่ไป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 ดูก็ได้นั่นไงตาย้นไม้นั่นไงร่นเลยป้นออกมาชิงเอาทองมันมาให้หมดเลยเอาทองมาเอาทองเลยเอาแล้วไงงานเข้าแล้วไม่ละโอ้โหเจ้านกเอ้ยนั่นมันพระราชากับขุนพลนะว้ยอย่าหาที่ตายเลยแกไปกลับกันเถอะ <ด>เอาท้องมาเอาท้องมาต้นมันต้นมันล็กเอาท้องมาเสียงนกแขกเต้าดังจนเล็ดลอดมาให้พระเจ้าปัญจาละจับพิรุธและรู้พระองค์จนได้เสด็จไปจากที่นี่เถิดพระเจ้าค่าใครโผล่มาน่ะข้าพระองค์เตรียมลูกศอนไว้ให้มันแล้วนั่นสิคงจะเป็นโจรท่านี้ละมัง้งไหนเสียงมันมาจากทางนั้นพระเจ้าคฮ้ยที่แท้ก็เป็นเสียงนกนี่เอง โอ้เจ oh <pi> hey, ้านกปากเปราะไปไปให้ไกลลำคานจริงเชียวเฮ้ยเฮยืนดีแล้วจำมันแลจัจมันดปลดซ้ำมันร็วนมาเลยนี่ไอเจ้านกตัวนี้ไม่รู้จักที่ตายหรือไงเดี๋ยวเถอะพ่อจะยิงแทนกวางซะเลยเดี๋ยวก่อนสัตติคงมพะอยู่ใกล้ชิดคนผ่านจึงติดนิสัยก้าวร้าหยาบคายจนกลายเป็นนกแขกเต่าที่น่ารังเกียจไปอย่างน่าเสียดายเอาทองมาเร็วรดซ้ำปลดเจ้ามาเจ้าคนขี้คลาด ตตตต้องาาายายายซะด้านพระเจ้าปัญจาละนั้นเมื่อทรงม้าผ่านป่าจนไกลจากรลังโจรออกมาช่วเวลาหนึ่งพระไทยก็แช่มชื่นเพราะได้สดับเสียงไพเราะ,ะแววมาจากพุ่มไม้ใกล้กุลบุตรหรือที่ด่าใครนะผู้จาดีมีสัมมาคารวะน่ารู้จักคบหานะเราเข้าไปดูกันเถอะขุนพลเมื่อพระราชาเสด็จมาถึง,<อ>งก็พบอาสมพระฤาษีและนกแขกเต้าบุพภกะเกาะอ,อยู่บนคอ เชิญท่านผู้เดินทางเข้ามาพักภายในอาสมก่อนเถิดสนทนาธรรมกันพอชื่นใจอ้าวทิดแท้ก็เสียงนกแขกเต้าตัวนี้นี่เองืึช่างน่าฟังแท้ไม่เหมือนนกตัวเมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับน,นกตัวนี้กันเถอะท่านขุนพลพระเจ้าปัญจาละประทับใจในวาจาและกิริยาของนกแขกเต่าตัวใหม่นี้ทรงดำเนินไปสนทนาด้วยอย่างรักใคร,รเจ้านกเอ๋ยคนเลี้ยงดูเจ้าเป็นใคร ผู้อบรมสั่งสอนเป็นใครยังมีสิ่งใดเจราจาให้เราลื่นเลิงอีกหรือไม่มาหาบาพิษข้าน้อยนะ่ะชื่อว่าบุปพกะเป็นบุตรพระดาบทซึ่งบัดเนี้ยออกไปหาผลไม้ในป่าความรื่นเริงมีถวายก็แต่ทางจิตใจพระเจ้าค่าบุป,ปพกะเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับในที่อันควรเพื่อรอขอพรจากพระดาบทซ,ซึ่งกำลังกลับมา ระหว่างนี้นกแขกเต้าที่ถูกเลี้ยงโดยนักบวชบัณฑิตก็ถวายธรรมะข้ออนิสงส์จากการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยวาทะภายรอบพระราชาก็อิ่มเอมพระไทยจนย่ําเย็นไม่น่าเชื่อว่าการที่เรามาคุยกับเจ้าที่เป็นแคน่นกจะทำให้เราสบายใจได้มากขนาดนี้ เมื่อพระฤาษีกลับมาก็ถวายพระพรให้พระเจ้าปัญจาลเจริญในทศพิธราชธรรมพระราชานักล่ากว่างดื่มดำในธรรมรถนั้นจึงถวายสัตว์ต่อผู้ทรงศีลว่าจะเลิกล่าสัตว์ตัดชีวิตและจะจัดการให้อุตรปัญจาลกลายเป็นแผ่นดินธรมนรมอันร่มยินถวายพระพรจงทรงพระเจริญเถิดมหาบพิต พระฤาษีถวายนกแขกเต้าบุปปาปะแก่พระราชาเป็นสิ่งเตือนใจในหมุมคนชีวิตข้อสำคัญข้อหนึ่งคือการคบบัณฑิตนำสุขมาให้ดังเช่นนกแขกเต้าตัว,ตวผู้น้องถูกลมพัดไปอยู่กับโจรย่อมมีกิริยาและความคิดติดไปทางร้ายดังที่มหาบพิษประสบมานั่นแหละเมื่อพระเจ้าปัญจาละเสด็จกลับมาถึงพระนคร ก็โปรดให้ออกพระราชกฤษฎีกาหา้ามฆ่าห้ามขังสัตว์ทุกชนิดทรงทำนุกบำรุงให้ความรู้การศึกษาแก่คนลเมืองเป็นภูมิคุ้มกันความชั่วรู้จักความชั่วและไม่เกลือกลัวคบหาคนชั่วอุตรปัญจาละก็เจริญรุ่งเรืองประชาชนเป็นสุขตลอดอายุไขของพระองค์ การต่อมานกแขกเต้าบุพปกะกําเนิดเป็นภิกษุนกแขกเต้าสัตติกุมภะกําเนิดเป็นภิกษุผู้หลงเชื่อเทวทัตหัวหน้าโจรกําเนิดเป็นพระเทวทัตพระฤาษีสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้า